คุยเสร็จได้ยังน่ะ
แต่เสียกันแล้วท้องทั้งคู่
และเป็นเวลาเดียวกันที่คุณหญิงหนอดครับออกมาเจอบุญนำอยู่กับ
พี่บุญนำค่ะ
เฮ้ย
วาสนา
ไอ้น้ำ
แม่
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
แม่แม่ แม่แม่เป็นผู้หญิงแม่แม่ใจเย็นๆแม่
ลูกกูเฮ้ย เฮ้ยลูกใครใครก็รัก
แม่
ฟังกูดิ
เดี๋ยว
แม่
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่
ฟังกู
มึงดูกูด้วย
แม่
มึงดูกูด้วย
แม่คะแม่ใจเย็นๆก่อน แม่เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง
ไว้ลืม
ไอ้น้ำมึงลุกก่อน
ทำไม
ไอ้น้ำขากูหักแล้ว เอ็มดูสิปากพี่เลือดไหม
โหเหมือนตีนเลยค่ะ
ปาก
มึงเชื่ออ๋อยีมิ่งมานี่
โอ้ย ตายแล้ว โอ้แม่ขนจักรแร้ถอนบ้างนะแม่นะ
ขนจมูกมึงยาวกูยังไม่เคยอำเลย
เนี่ยกูมึงก็เนี่ย
มานี่ ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว
คุณแม่
มานั่งคุยกับผู้ชาย
แม่คะ
อ๋อเหลจริงๆ
คุณหนูไม่ได้ตั้ง้ใจกับคุณแม่
โอ ย
คุณแม่คะ
เลี้ยงเหมือนข้าวสุก กูให้ดูแลน้อง
นี่ หนูรักพี่เขา พี่เขาหล่อเหลือเกิน หนูอดใจไม่ไหวค่ะพี่แม่คะ
เดี๋ยว
หน้าอย่างกับงูเหลือมอิ่มควาย
ฮะ โอ้ยชิบหายบอกกูเป็นหน้าเหมือนงูเหลือม
ไอเอ็มเดี๋ยวออก
เนี่ยเดี๋ยวงูเห่าเดี๋ยวงูเห่าไอ้เม่นออก
เอ็ม
กูรู้ไงเพราะมึงไม่ได้ใส่เกงในกูก็เลยดึง
เดี๋ยวไอ เอ็มเดี๋ยวออก มึงไงบุญนำ
มีน้ำไหมคะขนมปังติดคอ
มึงไงบุญนำ ไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
สวัสดีครับคุณแม่
ตักแล้วครับเงาใหญ่กว่ากะโหลกครับ
ลูกสาวกูเป็นใคร มึงเป็นใคร ต้นไม้ เอ้ยอย่ามีบทดิ ต้นไม้ มึงเป็นใครลูกสาวกูเป็นใคร
คุณแม่ครับ ผมไม่ชื่ออะไรเลย ผมก็ชื่อบุญนำเนี่ยแหละ แต่บุญนำคนนี้เป็นคนรักของลูกสาวคือวาสนา
กูไม่ต้อนรับมึงจำไว้
โอ้ยเสียงสั่นเลย นมโอ้โห การุณาแวกขนขาด้วยนะคะคุณแม่
เสือก
ขอบใจจ้ะ อ้าวเป็นต้นไม้
อ้าวอีเวนมานี่ ไม่เกี่ยว มันแม่ กูคุณหญิงหนอดทิ้งนางหน่อย ผู้คนนับหน้าถือตา ผัวของลูกสาวกู ต้องเป็นคนรวยเท่านั้น สำหรับเด็กวัดเด็กวา นอนศาลา อย่างมึงทั้งสองตัว ชาติทั้งชาติ อย่าได้หวังว่าจะมาเป็นลูกเขยของกูจำไว้หักเฮ้ย
แม่
ไป
ทำไมทำแบบนั้นล่ะจ๊ะ
โอ้โห
หรือพัดลม
พัดลมเจมิ่งพัดลม